จะคิดว่าปุ่ม subscribe มันไม่ได้กดยากขนาดนั้นนะถ้าแกยังไม่อยากตายก็กดซะ โอ้พี่บอยอะไรอะไรตอนนี้เนี่ย เออกระจกจะแตกอยู่ตอนไหนวะ โอเคแตกแล้ว อืม ส่งไพ่มา ส่งไพ่ดีๆไม่เป็นไงวะแจ็คส่งข้ามหัวกูตลอด ยื่นให้ก็ได้ โอเคคนอื่นๆอยู่ไหนหมดโอเคตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอันนี้มันจุดเกิดฮันนี่หว่า เพลงไทย ดอท พี เอ็น จี เดี๋ยวรอตั้งลงไว้เดี๋ยวรอตั้งลงแป๊บอ่าเสร็จ แค่ตั้งเสร็จมันเทมาเลย อันนี้สนุกแน่ แมวครับ <laughs> เอาก็ได้วะ ส่งมา แต่ถ้าเราโดนตีแล้วมันเข้าวาร์ปไปนิด โอเคปั๊บ เฮ้ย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 อย่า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  โอเคอย่างน้อยตาแรกฮันเขาก็จะเก็บแต้มนะ อย่าอย่า เอื้อเอื้อ อย่างน้อยตาแรกๆฮันเขาก็จะเก็บแต้มนะครับยังไม่จั่ว เอื้อเออ ดีดีดีช็อตไปช็อตไป อาจจะกระตุกแหลกหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอ่อออกออกเกมแล้วเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะได้ลื่นหน่อย พอลื่นแล้ว เฮ้ยกำลังจะกดพังกำแพงเลยอะไรนักหนาเนี่ย อะไรเหล่านี้ มีแต้มหรือสองแต้มแจ็คโอ้โห คนพิเศษป่าไพ่ทะลุกำแพงโคตรเท่เดี๋ยวเตรียมที่สปรินต์ก่อน โอเค ตั้งลงมาแถวนี้ด้วย เกชาอีกแล้ว ไอ้อ่ะว่าเกชาอะไรนักหนาไม่รู้ อย่าหวังว่ามันจะไม่เทมานะ เทมาสนุกแน่ เทเขาเทมาแล้ว วู้ กูดบายแม่สี พังไป พังไป ตามสบายครับ ผมรอเกิดได้ไม่เป็นไรครับ บ๊ายบายครับแม่สี เออ <laughs> มันเทกลับไปเอาผมแน่ อ้าวไม่เอาไป เอาผีเสื้อมาด้วย น่ารักผีเสื้อน่ารัก เอ๊ะมีคนโอ้อีกแล้วอีกแล้ว เธอเลยเออ จะเอาอะไรนักหนาวะ จำไว้จำไว้จำไว้ นี่แหละ เดี๋ยวไอ้คนที่มันได้เป็นฮันตาแรกๆมันจะอยู่ลำบากตาหลังๆจำไว้จำไว้นะเกชาเฮ้ยเกชาคนนั้นคือใครวะ นี่หมอคนสุดนายแม่มด ใครวะอีกคนหนึ่ง จำไว้เราจะจำเราจะจำสิ่งที่นายทำกับเราไว้ บวกเจ็ดอ๋อนักบวชเออเราจะจำบุญคุณของนายไว้นะนักบวช นายทำกับเราอย่างเงี้ยเราจะจำไปจนวันตายเลยนักบวชเพื่อนยาก เจอดีแน่นักบวชอ่ะนักบวชมันเป็นอีกแล้ว ตอนนั้นยังปั่นไฟด้วยกันอยู่เลยอยู่ๆมาตีเราเนี่ยมิตรภาพเราหายไปไหนวะสบายปั่นอย่างนี้มันสบายสบาย มันหาเครื่องเทหรือเปล่าวะ อันนี้คือผมใช้แบบไม้หนีบปกนะมันไม่ได้ยินเสียงเกมไม่รู้เทไปไหน โอเคเสร็จแล้วก็ ยองสปิน <laughs> มีแต่ผงชูรสเท่านั้นที่เอาผมลงได้ อาจารย์เกชา สวัสดีครับท่านผู้เจริญ <laughs> ตอนนี้แม่มดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แม่มดดิ อ่าเรามียี่สิบเราจะมีโอกาสเป็นฮัน หรือไม่นะครับ เอาไปแย่งปันอีกไอ้นี่นี่ เอา เวรกับกำเวรกำเวรกำเวร ชิปแล้วชิปแล้ว บ้านมือของท่านจิบหมดแล้ว หมอมันนะ เออมันน่าจะเทไปที่อื่นแหละ โอ้โหไปนู่นเลย เทกลับมาไหม อู้ขอบใจนะขอบใจหญิงโซโลหมอ Oh no my brain is broken เฮ้อ <laughs> My brain is broken เขาเทไปแล้ว ไล่ไล่เก่งเกิน อ่ะเทมาอีกแล้วเชิญตามสบายเอาเอาเอาตามที่ตามที่ท่านสบายใจเลยเอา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  เอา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  เอาเออเออเออตีให้เอาเออตีให้สบายใจเลยเอา จำไว้ ถ้าแกเป็นเสือเมื่อไหร่ ฉันจะไม่รับ ประตูวาร์ปใหญ่จากแก จำไว้ จะอู้มีการจั่วแล้วแสดงว่าไพ่เยอะ ไม่น่าเล่นไม้ตรงนี้เลย ทนายตายแล้ว Layer is dead. แม่มด แม่มด เรามีเบอร์ตองให้นายด้วย ตองเก้า ไม่ต้องมา อย่าส่งวาร์ปให้กู มึงทำอะไรกูไว้มึงจำได้ไหมฮะ ตีมันเลย แม่ง ทำอะไรอ่ะ มันมันปาไพ่ข้ามกำแพงไม่ได้ you know นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอื้อ ดีนะตั้งโลงไว้ วีรบุรุษสี่ร้อยเมตร ตายไปแล้วสอง ฮะ เหลืออลิงั้นหรือ บวกหก มันเป็นฮันเอ้า เอาคืนได้เวลาเอาคืนไม่ต้องไปได้ยุ่งกับมันอ่ะ ดูหน่อยขอดูหน่อย มีกี่ใบครับ เอ่อสี่สิบแปด เอ่อ สิบสองบวกเจ็ดสิบเก้าโอ้เราเยอะกว่ามัน ชนะแน่นอนชนะแน่นอน ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ชนะแน่นอน อย่าเผลอไปกดไอ้ไพ่ลบนั่นเด็ดขาดนี่ไงซ่อนตัว วิธีฮันวิ่งไล่เซอร์นี่ฮันซ่อนตัวจากเซอร์นะครับตอนนี้ เอออยู่มุมแมปเมื่อกี้ว่ามึงวิ่งมาได้มันก็มาดิมาดิ ทำอะไรกูไว้เยอะตบน้ำหน้ามึงเวรกรรมตามทัน ตบหน้า อยู่ตรงนี้นี่แหละปลอดภัยสุดแล้วอันนี้ skill น่าจะ bug เดี๋ยวลองก่อน อ่า กำลังหายตัวแต่ มัน bug ไหม นี่แต่มันไม่ลงหัวนะเอ้าบวกเจ็ดก็ลบเจ็ดดิครับมา บวกเจ็ดก็ลบเจ็ดกูรู้ว่ามึงจะทำอะไรกู <laughs> กูรู้ว่ามึงจะทำอะไรกู <laughs> กูจะนะ <laughs> กูบอกแล้วเวรกรรมจะตามทัน